สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกมเซลดาภาคที่สองกับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมอยู่บริเวณหอคอยของ ซึซึคิคินะฮะในพื้นที่หิมะนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะ โอเคก็ เดี๋ยว ให้หา ตำแหน่งก่อนโอเคประมาณตรงนั้น มี monster ด้วยก็ระวังนะฮะ ตำแหน่งที่เราจะไปศาลเจ้าเนี่ยมัน อยู่แถวไหนวะ <laughs> แถวๆนี้แหละเดี๋ยวเจอโอเคไม่เป็นไร นั้นป่ะ แถวนี้แหละอ่ะไปหากัน เออโอเคเจอละศาลเจ้าอยู่ตรงนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปกันฮะ มี monster อยู่ ก็ไปได้นะ ไปได้แหละอ่ะมา โอเค ก็ ใช้ ตรงนี้ก่อนนะ ก็เอานี้ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น โอเค ลงเลย อ่ะเปิดก่อนฮะ ชื่อ ทานิโนะ ดะโนะนะฮะโอเคอ่ะเปิดก่อน อ่ะ แล้วก็ไปหาคริสตัลมานะฮะ โอเคลำแสงก็ยิงไปที่ เกาะ เกาะลอยฟ้าอันนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปกัน ถ้าเราไปตรงนี้ไปได้ป่าวะ ไหนลองดูดิ น่าจะไปได้นะเออผมว่าได้นะ ไปได้แหละ โอเคไปตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคถึงเลย ไม่มี monster ด้วย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> อ่ะมาเก็บไอ้นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเผื่อเราไม่มีโอกาสแวะมาแล้ว ไปไหนแล้ววะ อ๋อ นี่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราหาทางลง ทางลงอยู่ไหนวะ ทางลงแถวนี้ไหม อ๋อ นี่ไง โอเค มีเถาวัลย์อยู่ฮะ ตรงนี้เราก็ ขี้เกียจใช้ เผาไปเลย น่าจะได้นะ โอเค คริสตัลอยู่ด้านในนะฮะ นะ มาอีก อีกรอบนึง ระหว่างรอสร้าง <laughs> เอาตรงไหน โอเค ก็ไปเอาคริสตัล แล้วก็ ตรงนี้ น่าจะมีให้เราครบ มีคันโยกด้วยที่บังคับ โอเค มีพัดลม พัดลมสองอัน ติดซ้ายขวา แล้วก็ แบตเตอรี่สำรองอีกสองก้อน โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ไปกัน โอเค บังคับไม่ยากนะ <laughs> ไม่หน่วงเกินไป เชิดขึ้นได้ปะ เชิดขึ้นต้องกด กดอะไร กดถอย กดลง ไม่ขึ้น ต้องกด กดลงฮะ ให้มันเชิดขึ้น แต่เหมือนจะไม่ค่อยขึ้นแล้วอะ ได้แค่นี้เอง อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เออ มันไม่ขึ้นนะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ใช้วิธีพื้นพื้น หิ้วมันไป โอเค ได้แล้ว โอเค เปิดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันอีก โอเค เข้ามาแล้วนะฮะ ก็เปิดหีบได้เลย ได้แร่ โอเค ผ่านเรียบร้อยครับทุกคนนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย